มีวิธีง่ายๆสำหรับเลิกเล่นหวยไหมครับ นะฮะมีวิธีง่ายๆสำหรับการเลิกเล่นหวยไหมไม่มีฮะ ไม่มีแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ชวนให้เลิกด้วยอยากเล่นก็เล่น ถ้าคุณเล่นแล้วทำให้การเงินคุณเสียหาย อันนี้เรียกว่าเฮงซวย นะเป็นคนเฮงซวย นะฮะความว่าเงินเสียหายแปลว่าอะไรเงินไม่มีเงินไม่พอต้องหยิบต้องยืมเขากินแต่ก็เล่นหวย แล้วเล่นซะเยอะเชียร์ไม่ได้เล่นแบบเสี่ยงโชคอ่ะคือเล่นเล่นแบบเสี่ยงโชคผมเข้าใจได้นะ นะฮะคุณอาจจะเสี่ยงโชคสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คุณอันนี้ผมอาจจะพอรับได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คุณผมก็รับได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณอยากจะเล่นหวยคุณก็เล่นไปแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วการเงินคุณชิบหายอันนั้นเฮงซวย สอง ถ้าคุณอยากจะลองปรับอะไรดูบ้างก็ในเมื่อหวยถ้าคุณอาจจะลองมองย้อนเป็นอดีตว่ามันทำให้คุณรวยขึ้นไหม ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นก็ไม่ต้องถึงกับเลิกหรอกครับ ลองแบ่งเงินสักครึ่งหนึ่ง เคยเล่นหวยสักงวดละ สองพัน ก็เหลือเล่นงวดละพันและอีกพันหนึ่งก็เอาลองเอาไปซื้อกองทุนหุ้น นะฮะอาจจะซื้อกองทุนเซ็ตห้าสิบหรือแม่งกระโดดไป เอส แอนด์ พี ห้าร้อยไปเลย แล้วก็ทำอย่างนี้ควบคู่กันไป นะฮะเวลาหวยแดกก็จะได้ไม่ต้องเสียดายเงินมากเกินไปนะครับก็ถูกแดกก็แดกไปพันหนึ่งแต่กูก็มีลงทุนไว้อยู่พันหนึ่ง หวยถ้าแม่งฟุกกูก็รวยแต่ว่าต่อต่อต่อให้แม่งไม่ถูกกูก็สนุกของกูไปก่อนแล้วแล้วกูก็ได้อีกพันหนึ่งของกูเนี่ยไปลงทุนต่อเนื่องสร้างความร่ำรวยให้กูได้เหมือนกัน นะฮะไม่ต้องเลิกนะฮะทำแบบนี้ แต่ก่อนอื่นเช็คก่อนว่าเราเป็นคนเฮงซวยแบบที่ผมบอกหรือเปล่า นะฮะอืม <chuckles>